เชิญเลยจ้า เร่เข้ามาจ้า ฟิลแฟน 3,000 บาท เกรด VVIP เลยนะจ๊ะพี่ขา
น้องครับ 3,000เนี่ย ทำอะไรได้บ้าง
ได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าพี่เนี่ยจะให้หนูทำอะไร หนูก็ทำได้หมด ทุกอย่างเลยจ้า
แบบ feel แฟนใช่ป่ะ อืม งั้นน้องอ่ะ ช่วยตามพี่ไปที่บ้านหน่อยสิ
ได้เลยจ้ะ ยังไม่ได้ถามชื่อเลยอ่ะ พี่ชื่ออะไรเหรอคะ
พี่ ชื่อตุนตุนจ้ะ
น่ารักจังเลย พี่ตุ่นตุน ว่าแต่ พี่ตุ่นเนี่ย พร้อมหรือยังจ๊ะ
พี่ พร้อมตั้งแต่หน้าปากถ้ำแล้วจ้ะ เอ้ย ปากซอย
งั้นก็จัดไปเลยสิคะ ไอ้ตุ่น มึงไปเลยนะ มึงไปกวาดบ้านถูบ้านล้างห้องน้ำ แล้วก็ช่วยหาอะไรอร่อยๆมาให้กูกินด้วย ไปสิ ไป เป็นไงล่ะ ฟิลแฟนดุดันพอไหม หรือว่าจะมากกว่านี้ ฮะ ไอ้ตุ่น
พี่ว่าพอเถอะนะ พี่ไม่เอาแล้วอ่ะ
เอ้า ทำไมล่ะพี่
เดี๋ยวแม่พี่จะกลับมา เดี๋ยวแม่พี่จะว่าเอา น้องกลับไปเถอะนะ
พี่ไม่ดีหรอฟิลแฟนไม่ดีตรงไหนอะโอ๊ย
โห ไหนบอกว่า feel แฟนวะ แฟนก็ไม่ใช่ เมียก็ไม่เชิง นี่มันแม่ชัดๆ
มาเลยจ้า เร่เข้ามาจ้า 3,000 บาท VVIP ฟิลแฟนรับรองอู้ พ่อรูปหล่อสนใจไหมจ๊ะ 3,000 บาท รับรองถึงสวรรค์ชั้น 7 แน่นอน จ้ะ เรามาเริ่มกันเลยไหมจ๊ะ
งั้นผมขอให้คุณกระโดดได้ไหมครับ
ฮะ
ฟังไม่ผิดหรอกครับ กระโดดให้ผมดูหน่อย งั้นหมุนตัวสิครับ
หมุนด้วยเหรอคะ
ไหนลองหัวเราะให้ผมดูสิ
โอ้ <laughs>
ขอบคุณมากครับ แค่นี้แหละครับ
ฮะ ให้ทำแค่นี้เหรอคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ไว้ผมมาใช้บริการใหม่นะ
เป็นบ้าปะวะ เออแต่ก็ดีไม่เปลืองพลังงานดี เอ้านาย
ไปเราไปกัน
ไปไหนอะ
เดี๋ยวก็รู้ ทำไมคุณถึงเลือกมาทำงานแบบนี้อ่ะ คุณไม่อายบ้างเหรอ แล้วพ่อแม่คุณอยู่ไหน
คือพ่อแม่ฉันเสียไปตั้งแต่เด็กๆแล้วอะค่ะ ฉันก็เลยอยู่กับน้องสาวที่พิการเพียงสองคน หนังสือก็ไม่ได้เรียน ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี เลยมาเลือกอาชีพนี้ค่ะ คนเราอะ มันไม่มีทางเลือกอะเนาะ
ผมเข้าใจคุณนะ แต่อาชีพสุจริตเนี่ยก็มีตั้งเยอะแยะ ผมว่า ถ้าคุณเปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่น มันก็ไม่สายไปนะคุณ คนดีๆแบบคุณเนี่ย สมควรที่ได้เจอกับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบ้าง ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณนะคะ
จะรังเกียจไหมครับ ถ้าวันนี้ ผมขอไปทานข้าวที่บ้านคุณ ผมไม่ว่ากันเนาะ
เออ
คุณไม่ต้องห่วงนะ เรื่องค่าบริการเนี่ยผมจะจ่ายให้คุณเหมือนเดิม
คือฉันไม่ได้ห่วงเรื่องนั้นหรอกค่ะ คือฉันห่วงเรื่อง
อ๋อ เรื่องน้องสาวคุณน่ะเหรอ ไม่เป็นไร ผมโอเค ผมจะได้ไปเล่นกับน้องสาวคุณด้วยไง ดีไหม
ค่ะ ก็ได้ค่ะ เนี่ย บ้านฉัน ส่วนเนี่ย น้องสาวฉันเอง
บ้านคุณนี่ดูร่มรื่นดีเนาะ
เชิญนั่งก่อน
โอเค
คือน้องสาวฉันเป็นคนขี้อายน่ะ
อ๋อ นี่หนู พี่มีอะไรจะให้เราด้วยนะ ผมขอจับกุมคุณข้อหามียาเสพติดไว้ครอบครอง
นี่มันเรื่องอะไรกันอะ อธิบายให้ฉันฟังเดี๋ยวนี้นะ
เรื่องมันก็มีอยู่ว่า
อ่ะนี่ดาว เดี๋ยวพี่ต้องไปทำงานต่อแล้วนะ
พี่ฉันนี่มันโง่จริงเลยว่ะ แบบเนี้ย ฉันก็มีเงินใช้ไม่ขาดมือเลยอะสิ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ
ไม่จริง น้องสาวฉันพิการอยู่ เขาจะทำแบบนั้นได้ยังไง คุณอย่ามาใส่ร้ายน้องสาวฉันนะ
ผมพูดความจริงนะ หลักฐานชัดเจนพอปะ
ดาว
ปล่อยฉันนะ พี่ต้องช่วยฉันนะฉันไม่อยากติดคุกจริงอะพี่
ดาว นี่เธอไม่ได้พิการเหรอ เธอทำแบบนั้นทำไม เราเป็นพี่น้องกันนะ พี่รักดาวมาก เราเหลือกันอยู่สองคนพี่น้องแล้วนะ ทำไมดาวถึงหลอกพี่ฮะ
ฉันขอโทษนะที่ฉันโกหกพี่ที่ฉันหลอกพี่อะ แต่ พี่ต้องช่วยฉันนะฉันไม่อยากติดคุกจริงอะพี่ ฉันสัญญานะฉันจะไม่ทำอีกแล้ว นะพี่นะช่วยฉันด้วยนะ
คุณ ฝากน้องสาวฉันด้วยนะ เผื่อเขาจะคิดอะไรได้มากกว่านี้ ในห้องขัง
ไม่นะพี่
หมวดพิมพ์เข้ามาได้เลย เอาตัวเข้าไป
ค่ะผู้กำกับ
คุณไม่ต้องห่วงนะ ผมจะคุมพฤติกรรมน้องสาวคุณเอง
ค่ะ คุณตำรวจ ฉันไม่คิดเลยว่า น้องสาวฉันจะทำกับฉันแบบนี้อะ
เขายังเด็กนะ เขาต้องเรียนรู้อะไรเยอะ คุณเองก็เหมือนกันนะ หาอาชีพสุจริตทำซะ ตั้งใจหาเงินแบบขาวสะอาด สักวันหนึ่งเนี่ย คุณจะต้องได้ดีอย่างที่คุณหวังไว้แน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้น
ค่ะ คุณตำรวจ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะ
พี่ซิน
ดาว
ฉันขอโทษนะกับสิ่งที่ทำกับพี่ไว้อะ ตอนเนี้ยฉันคิดได้แล้ว ฉันจะช่วยพี่ทำงานหาเงินเองนะ
ไม่เป็นไร แค่เธอกลับมาหาพี่อ่ะ พี่ก็ดีใจที่สุดแล้ว
หมดธุระของผมแล้วนะครับ ผมขอตัวก่อนนะ
เออเดี๋ยวก่อนสิคะคุณ
ครับ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่คอยบอกคอยสอนฉัน คุณเนี่ยเป็นคนดีมากๆเลยนะคะ ตำรวจดีๆแบบเนี้ยหายากนะ
ผมหาตัวไม่ยากหรอกครับ ผมก็อยู่ที่สอนอนั่นแหละ
<laughs> กวนตีนนะคะ
เอ้า